วันนี้ Copytrip นะครับจะพาลงใต้ไปยังเกาะสวย น้ำใส และเราเนี่ยแหละฮะอยากไปสุดๆ นั่นก็คือเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับ แต่ทริปนี้นะครับถ่ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 นั่นเอง ดองไว้นานเลยนะ แต่ตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะตัดให้ทุกคนได้ดูกัน งั้นเราไปเที่ยวด้วยกันเลยดีกว่า กับทริปเที่ยวหลีเป๊ะ 3 วัน 2 คืน
และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ท่าเรือปากบาราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องตรวจนะฮะวัดอุณหภูมิกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในได้เลยนะครับนี่ฮะต้องมียิง QR code ตรงนี้ด้วย และตอนนี้ครับเราก็กำลังจะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ไปที่ เกาะตะรุเตาก่อน เป็นจุดแวะนะฮะที่จะก่อนที่จะไปหลีเป๊ะนั่นเอง
หลังจากเราลงเรือแล้วนะครับ เรือสปีดโบ๊ทจะพาเราไปยังเกาะตะรุเตา โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็จะได้นั่งชิล นั่งเที่ยว ดูความงามของเกาะแห่งนี้แล้วล่ะครับ
และตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่เกาะตะรุเตาแล้วครับ แล้วก็เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดินมาที่ตรงนี้ก่อนเลยศาลเจ้าพ่อตะรุเตานั่นเองครับ มาสักการะศาลเจ้าพ่อตะรุเตากันก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ และนี่ครับก็คือบริเวณป้ายอุทยานตะรุเตานั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยอยู่ริมทะเลเลยครับ สวยงามมาก แต่ก็เป็นหาดปกติอะนะ ได้บินโดรนไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมีภาพให้ดู
สำหรับใครนะฮะที่จะบินโดรนแบบนี้ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานอุทยานก่อนนะ ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาขอดูใบอนุญาตด้วย เพราะฉะนั้นต้องอย่าพลาดทำเอกสารให้ถูกต้องนะครับ ไม่อย่างนั้นจะพลาดได้ภาพสวยๆนะ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ซุ้มประตูนะฮะบริเวณของเกาะไข่แล้ว ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะลอดครับ ลอดไปในซุ้มประตูนี้เลย นี่ลอด ว้าว
ที่เกาะไข่ก็คืออีกหนึ่งจุดแวะนะครับ ที่นี่ผมบอกเลยว่าสวยมาก ห้ามพลาดเด็ดขาด เขาจะแวะให้เราถ่ายภาพแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นรีบถ่ายให้เต็มที่
ตอนนี้ครับเราก็ถึงที่หาดพัทยานะครับ จะเป็นจุดที่จะลงนะครับ เพื่อจะเข้าเกาะหลีเป๊ะนั่นเอง ตอนนี้ตรงนี้น้ำใสมากนะครับ และตอนนี้ครับเมื่อเราขึ้นมาบนนี้แล้วนะฮะ ตรงท่าบันดาหยา ครับเราก็จะมีโรงแรมนะครับ มารับที่จุดตรงนี้เลยหาโรงแรมครับ
จากท่าเรือสู่ที่พักเนี่ยนะครับ เราจะมีรถน่ารักน่ารักแบบนี้มารับ เป็นบริการของทางโรงแรม วิ่งซอกซอยไปตามซอยหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ
ตอนนี้ครับเราก็ถึงบริเวณที่พักของเราแล้วและนี่ครับก็คือที่พัก ที่อยู่ริมหาดเลยนะครับ ว้าวสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ที่พักที่เราได้ในวันนี้นะครับ นี่Sea to Moon ดูบรรยากาศ
ที่พัก Sea to Moon จะอยู่บริเวณหาดซันไลท์ครับ โดยเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่สำหรับราคาที่พักในช่วงที่ผมไปนะ จะอยู่ที่คนละ 5,000 กว่าบาท พัก 3 วัน 2 คืน รวมค่ารถรับส่งสนามบิน เรือสปีดโบ๊ทมาเกาะ รวมค่าเรือไปดำน้ำ รวมอาหาร 3 มื้อ คุ้มสุดๆเลยล่ะครับ และที่สำคัญนะ พี่เจ้าของเขาน่ารักมากๆเลย
และตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ที่พักที่เราได้ในวันนี้นะครับ นี่Sea to Moon ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับ นี่เป็นแบบของชาวบ้านนะฮะที่นี่ แล้วก็พอเราเดินเข้ามาเปิดกระจกโอ้โหดู นี่ครับเป็นไงฮะเป็นไงเดี๋ยวตอนนี้เราพาไปดูที่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของที่นี่เป็นยังไง เราเปิดยังไงล่ะเนี่ยนี่ปึ๊บเราเปิดไฟนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับก็ แบบ feel ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ก็ทำได้อย่างสวยงาม แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับบรรยากาศดีอ่ะชอบชอบมีความเป็นชาวเล เพราะฝั่งนี้จะเป็นชาวเลมากๆเลย จะไม่ใช่เป็นแบบสไตล์รีสอร์ทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันดีจริงๆแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้อง อันนี้ให้น้องพักครับ เราขโมยห้องที่เป็นห้องขายของที่นี่ นะฮะนี่เป็นบรรยากาศอย่างนี้ นี่ห้องนะครับ เป็นห้องลักษณะเหมือนกันแหละครับ เป็นห้องไม้นะครับ ห้องน้ำก็เหมือนกัน แล้วก็เห็นวิวเหมือนกันเลย และตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะฮะบรรยากาศของถนนคนเดินตอนนี้ค่อนข้างคนเงียบนะ ไม่เยอะคนไม่เยอะ เนี่ยก็จะมีบาร์แบบนี้ครับ บรรยากาศบาร์คนค่อนข้างเงียบเหงามากโอ้บรรยากาศสวยนะร้านนี้ และตอนนี้ครับก็เป็นช่วงเช้านะครับหลังจากที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหด้านนู้นแต่ด้านนู้นเหมือนมีฝนน่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า วันนี้จะได้ดำน้ำแบบอารมณ์แบบไหน มีฝนลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้น้ำมันลงไปเยอะมากเลยนะครับเราเลยจะเดินไปที่ตรงบริเวณ แนวหินแนวปะการังอะไรแถวๆด้านนู้นน่ะ จะดูว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเดินไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราเดินมา ก็ระยะไกลแล้วนะก็ต้องบอกว่าเนี่ยฮะระดับน้ำนะครับก็อยู่นี่ประมาณ เลยเข่ามาหน่อยนึง แล้วเราก็กำลังจะถึง แนวปะการังเจ๋งอ่ะคือเราจะได้ดูนะฮะปะการังแบบสามารถเดินดูได้อ่ะ เฮ้ยมันเท่อ่ะ โอ้ยดีอ่ะชอบ คือน้ำจะได้นิ่งๆนะนี่อันนี้คือปะการังที่แบบ ผุดขึ้นมาแล้วใช่ไหม เนี่ยอันนี้ปกติเราจะเห็นแต่ในน้ำใช่ป่ะนี่คราวนี้ฮะ เราได้เห็นแบบนี้เลย เฮ้ยดี นี่ปะการังสมองแบบ โหลูกใหญ่นะครับแต่เราก็ได้เห็นแบบเฮ้ยดี และตอนนี้ครับผมเราก็พร้อมแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกหนักไปเมื่อเช้านี้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดำน้ำแล้วและนี่ก็คือเรือของเราครับนี่อุปกรณ์พร้อมมากแน่นนะแน่นและตอนนี้ครับเราได้เวลาออกเรือกันแล้ว มุ่งสู่บริเวณรอบๆเกาะหลีเป๊ะนะฮะ จะไปเกาะไหนกันบ้างนั้นไม่รู้ครับ ไป
ในทริปการดำน้ำที่หลีเป๊ะนะครับเราจะนั่งเรือหางยาวแบบชาวบ้านชาวบ้านเที่ยวไปยังเกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะหินงามเกาะยางเกาะราวีและล่องน้ำจาบังที่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่บน เกาะหินงามเกาะหินงามถ้าเกิดสมมุติว่าเกาะหินงามเนี่ย เรามองไปนะครับ ถ้าไม่โดนน้ำเนี่ยจะไม่เงาใช่ไหมแต่พอโดนน้ำเนี่ยนะครับโหเงามากและตอนนี้ครับเราก็ขึ้นมาบนเกาะหินงามนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ต้องถ่ายก็คือคำว่าเกาะหินงาม หลังจากเมื่อกี้ครับที่เราอยู่ที่ เกาะหินงามนะครับเราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้คือเกาะยางนั่นเองเกาะยางเนี่ยข้างในข้างล่างนะครับปะการังผักกาดเขาบอกว่าสวยแต่ว่าตอนนี้ที่มองอยู่ข้างบนนะครับต้องบอกว่าเนี่ยเป็นผืนสีเขียวมรกตมากๆเลยสวยสวยสวยเดี๋ยวเราจะลองลงไปข้างล่างกันแล้วไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่บริเวณหาดทรายขาวครับเกาะราวี เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับที่เขาจะให้เราเนี่ยมาพักอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะครับมากินข้าวที่นี่มีร้านสวัสดิการนะฮะ มีพวกมะพร้าวขนมมาม่าอะไรเงี้ยให้ซื้อกินนะครับ ตอนนี้ขอนั่งชิวๆก่อนนะ
สำหรับจุดดำน้ำที่ต้องห้ามพลาดนั่นก็คือร่องน้ำจาบังจะได้เห็นดอกไม้ทะเลปะการังต้องบอกเลยนะครับว่าที่เนี่ยสวยงามมากๆแต่วันที่เราไปน้ำไหลแรงมากๆเลยล่ะครับ ว่ายเนี่ยยากสุดๆไปเลยแต่เราก็มีเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ
ตอนนี้ครับ 7:15 น.ครับเป็นวันที่ 3 ซึ่งวันนี้วันกลับแล้วตอนเช้าเนี่ยที่หลีเป๊ะนี่ดีมากเลยนะเพราะว่า น้ำมันค่อนข้างที่จะ เป็นระดับค่อนข้างเตี้ยนะครับเราสามารถเดินไปที่แนวปะการังทางด้านหน้า หาดที่เป็นซันไลท์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราเดินไปใช่ไหมเดี๋ยวไปดำน้ำตรงนั้นกันไปดูกันดีกว่าว่าจะสามารถเห็นอะไรได้บ้าง เดินได้2เกาะเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงเกาะนู้นใช่ไหม เอาเป็นว่าเอาใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนทริปหลีเป๊ะ 3 วัน 2 คืน สวยโดนใจจริง ๆ นะ เห็นแบบนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดกับการ Copy Trip แผนของเรานะ ที่สำคัญฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย มาพบกับทริปดีๆ ทริปสวยๆ ของ Copytrip ได้ทุกวันเสาร์ 9 โมง ทาง YouTube Copytrip นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ส่วนทริปหน้าผมจะพาทุกคนไปที่สิงคโปร์ครับ มีที่สวยๆให้เที่ยวเพียบเลยล่ะ พร้อมกิจกรรมที่จะต้องไม่พลาดกับงาน Halloween Horror Night ที่ Universal ครับ ซึ่งพวกเราไปวันแรกของการจัดงานเลยนะ มันจะน่ากลัวขนาดไหน จะสยองขนาดไหน ต้องรอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะ